สวัสดีค่ะ คันนี้ สามสองเจ็ดสี่ศูนย์สี่ นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง nissan นะคะ ช่วงล่าง nissan ค่ะ แล้วก็คันนี้สภาพสีโดยรวมยังถือว่าโอเคอยู่นะคะ สภาพรถโดยรวมพร้อมใช้นะคะ ก็จะมีริ้วรอยบ้างในการจอดนะคะ แต่ว่าเครื่องช่วงล่างแล้วก็แอร์นะคะ เย็นฉ่ำนะคะ เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ระบบนี้จะเป็น แอร์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ช่วงล่างเป็นถุงลมค่ะ เนี่ย คันนี้ภายในก็พร้อมนะคะ รถพร้อมสีพร้อมนะคะ พร้อมใช้ สนใจก็แวะมาดูได้นะคะ นัดเวลาดูกันได้ค่ะ เดี๋ยวฟ้าจะพาดูภายในนะคะ วันนี้ก็จะถ่ายรูปงงๆงวยๆนิดหนึ่งนะคะ พอดีว่าวันนี้เราไม่ได้เอากล้องมานะคะ เนี่ย อันนี้จะเป็นด้านหน้าของคอนโซลคนขับนะคะ ที่นั่งสบายโปร่งนะคะ แล้วก็ทัศนวิสัยในการมองดี แล้วก็สีสันภายในก็แต่งออกโทนสีฟ้าเป็นสีที่มองแล้วสบายใจสบายใจค่ะ เวลาลูกค้านั่งก็รู้สึกสดชื่นนะคะ ประตูทางขึ้นมีสองทางค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ขึ้นลงได้สองทาง เนี่ยค่ะ ภายในรถก็มีเบาะที่นั่งเรียงเต็มนะคะ จำนวนที่นั่งอยู่ประมาณ สี่สิบ ที่นั่งนะคะ ขนาดความยาวรถ สิบสอง เมตร มีจอทีวีข้างในแล้วก็คันนี้จะไม่ได้ทำเก๊ะเก็บของหรือว่าตรงลิ้นชักเก็บของข้างบน เพราะฉะนั้นแล้วเพดานรถคันนี้จะกว้างแล้วก็ดูโล่งเป็นพิเศษนะคะ บริเวณคนขับก็สบายนะคะ เนี่ยค่ะ คอนโซลคนขับให้ความรู้สึกสบายแล้วก็ที่นั่งสูงนะคะ ก็มาดูกันนะคะ ด้านหน้ารถก็ดีไซน์รถก็ยังดูทันสมัยนะคะ ด้านหน้ารถเป็นกระจกของมนทัศนวิสัยการมองได้ดีมากเลยนะคะ ดูรถได้ที่ใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิกรุงเทพนะคะ สนใจที่จะนัดดูรถเมื่อไหร่เนี่ย โทรบอกกับฟ้าได้เลยนะคะ นี่หน้าตาฟ้านะคะ ในคอนเซปต์เมืองไทยบ้านที่ดินนะคะ นอกจากบ้านที่ดินเรามีรถยนต์